วันนี้เห็นคุณหลังนะคะทำกันตัดแต่งกิ่งต้นไม้หน้าบ้านนะคะน้องมดก็เลยมาช่วยคุณหลังกันสักหน่อยช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
ช่วงนี้
เวลาลมแรงๆนะคะ กิ่งไม้ก็จะหักง่ายค่ะ ดังนั้นก็เลยชิ่งตัดก่อนเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับใครนะส่วนน้องมดนะคะ
นะคะ
ก็ช่วยเก็บกวาดใบไม้ให้สะอาดเรียบร้อยเพลินๆเลยนะคะน้องมดลืมไปเลยค่ะ
ทำ
วันนี้นะคะ มีนัดพี่ๆไว้หลายคนเลยทั้งนัดช่างทำเล็บนะคะ
มี
แล้วก็พี่ๆนะคะ ก็จะมาส่งชาตัวใหม่ให้น้องมดด้วยค่ะพอนึกขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยรีบทำเลยค่ะ ก็ใกล้จะมืดพอดีด้วยนะคะ วันนี้ก็เก็บไข่ไก่ที่ฟาร์มขึ้นมาด้วยค่ะ ตอนนี้พี่ๆที่นัดไว้นะคะ
ค่ะ
ก็มาถึงแล้วค่ะ พอดีน้องมดนะคะ สั่งชาจากใต้นะคะ มาลอง test ดูที่ร้านด้วยเพราะน้องมดรู้สึกว่าชาที่ร้านนะคะ
ด้วย
ยังอร่อยได้อีก และพี่ๆนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ
อีก
มาจากสุราษฎร์กันเลยนะ ไม่ได้มาส่งอย่างเดียวนะคะ
คะ
มาบอกสูตรด้วยค่ะ ว่าต้องชงแบบไหน
ก็เลย
ทำกันลอง test ดูเลยนะคะ และชาตัวใหม่เนี่ยนะคะ ก็เป็นชามาเลชาใต้ค่ะ มีความหอมแล้วก็ความเข้มข้นขึ้นมากๆระหว่างที่กำลังชงชากันอยู่นะคะน้องมดก็ไปอบทิมบารินมาให้พี่ๆได้ลองชิมจริงๆน้องมดเองนะคะ
ระหว่าง จริง
เปิดคาเฟ่มาก็คือไม่ได้ชอบกินกาแฟค่ะ แต่น้องมดชอบกินชาไทยนะคะน้องมดรู้สึกว่าชาไทยที่ร้านนะคะ
คะ
ยังสามารถอร่อยได้อีกค่ะไหนพี่ๆนะคะ
ค่ะ
ก็มากันไกลแล้วค่ะน้องมดก็จะเอาไข่ไก่นะคะ ไปเป็นของฝากให้ด้วยค่ะเพิ่งเก็บมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ค่ะ
เอากลับไปกินที่สุราษฎร์กันนะคะหลังจากลองชงเสร็จนะคะน้องมดรู้สึกว่าน้องมดติดใจในชามากๆค่ะ
หลัง
ก็เลยทำการซื้อของพี่เขาเพิ่มเลยพี่ท่านไหนมาเที่ยวคาเฟ่นะคะ
พี่
ก็ลองมาชิมชาใต้น้องมดได้นะคะ พี่ๆเขาคิดค้นสูตรกันมาหลายปีมากๆเลยค่ะแล้ววันนี้ก็นัดน้องช่างทำเล็บมาด้วยนะพี่จี้ทำเสร็จแล้วสวยมากๆค่ะ
ค่ะ คะ
ต่อไปก็เป็นคิวของน้องมดน้องมดยังไม่มีลวดลายในดวงใจเลยนะคะ
น้อง
ก็เลยมาหาดูสดๆกันเลยค่ะ ก็ได้สีนี้มานะคะ ชอบมากๆ ช่างทำเล็บเก่งมากๆ ขอบคุณนะคะ ไว้ใช้บริการใหม่ค่ะ แล้วก็พาพี่ๆนะคะ
ค่ะ
มาทานอาหารกันค่ะที่เดอะเฟฟที่นี่นะคะ เป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านคาเฟ่นะคะรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ พี่ๆเอ่ยปากชมกันเลยนะคะส่วนคนที่กินเก่งที่สุดนะคะ
คะ
น่าจะเป็นน้องมดเลยค่ะ กินไม่หยุดเลยกินกันหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้านค่ะ
คะ
กลับมาถึงนะคะน้องมดก็จะใช้ยาสีฟันขิงๆตัวนี้เลยวันนี้นะคะ ลองชิมชาไปเยอะมากๆใครที่ชอบกินชากาแฟแล้วก็มีคราบเหลืองนะคะน้องมดแนะนำยาสีฟันขิงๆตัวนี้เลยค่ะ
มาก
หลายๆ คนใช้ไปนะคะ ติดใจกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆ มีฟลูออไรด์สูงสุด
ค่ะ
พันห้าร้อย พี พี เอ็ม ค่ะ ช่วยฟันขาวแข็งแรงช่องปากสะอาดลมหายใจสดชื่นค่ะใช้เป็นประจำนะคะ
ลม
ฟันขาวขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ